นะไอ้นี่
ดีๆเกมดี
แมนอยู่บ่นะแต่ได้เข้าหัว
หน้ามืดเมื่อกี้เนี่ย โอ้กำลังป่าดไอ้ตัวเสื้อน้ำเงินเนี่ยอยู่ดีเจอ
ไม่ยะ
ๆเฮ้ย
ตัวผู้หญิงแม่งกระโดดมาป่านะ
เว้ย นี่ไงเมื่อมา
นี่ไง
สามหนึ่ง
ตัวผู้หญิงเล่นไม่เป็นตัวผู้หญิงเล่นไม่เป็นมาช่วยเพื่อนดิ
สามหนึ่งปลายทาง จะไหวหรือเปล่า ไปเบิ้ง
บอกแล้วมันเล่นไม่เป็น
นี่ไง
ขวาในกล่องอะ
เอาให้
สวย
แบบ
เจ็บพี่ร้อยร้อยร้อยสามแปด
ต้องมาแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะอุ้ยสวยน้อง
สวย
เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว อุ้ย
ดาว
สวย
สวย
โดนร้อยหกสิบสองตัว เจ็บนะ
แค่ระยะตา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
นับหนึ่งเลยมา
เออเออเออ
บอกเลยไม่มีแพ้
เห็นไก่ไม่ได้เลย
ไม่มีแพ้
ประมาณไก่ตลอดเลยอะ
อ่ะก็เลยก็ โคตรเจ็บอ่ะ
เองก็เนาะ
ช่วยหน่อยรับหน่อยรับหน่อย ยายายา
เข้าหัวเข้าหัวสวย ตามเอาอย่างเดียวเลยไม่มีพันยาอยู่
เฮ้ยร้านใครหมดเลยวะ
รัดพี่เม็ดหนึ่ง รัดได้รัดไปก่อน พี่จะตุย ดีนะพลิกมันโดนนี่อยู่
อุ้ยโอ้โหแม่งน่ายิงมันเม็ดเดียว ไม่เจ็บแล้วนะโดนไปเม็ดหนึ่ง
เอาเลย
ขอ
พี่เก่ง
โดนระเบิดละ
เจ็บแล้วนะ
มากขอบคุณครับ
อ้าวเม็ดเดียว
เห็นนะ
พี่ลองนะ
พี่ตุย
เป้งเป้งนะ
หลังเข้า
ดีดีสวย
มาก่อน
อุ้ย มันแอคผมอีกแล้วเนี่ย โอ้ย
พี่ตุยพี่ตุย
ปิดจอแล้วแม่งดักจอแน่เลยมารอเอาผมคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้ย
ปิดจอเล่นแล้วนะเว้ย
ดูนะกินหัวร้อน อะไรครับน้องอ้นคิดมากว่ะเขาอาจจะรู้ก็ได้
อยู่ไหนอะ
ปิดจอกันพี่ นี่ดูให้เถอะ เอ้า ปิดจอแล้ว
อยู่ไหน
แค่นั้นแหละ
โดนแอคกันหัวร้อน
ปิดจอปิดจอ พี่ทำจออยู่ ทำไมอ่ะมันดักพี่อ่ะน้อง
Happy birthday อ้นด้วย
สามสามขวาสามเลย เล่นเร็วด้วย มาเลย
ต่อยพี่
ในดาวสไนดาวสไนคู่เลย
ต่อยพี่ต่อยต่อย
ไปชุบไปชุบกันแล้ว
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวพี่ขึ้นช่วยมาก่อน
เอ้าเปลี่ยน
เฮ้ยมาตายแล้ว
สามสามสามตัว
ปืนผิดเปลี่ยนปืนผิด
สามตัว
โดนดักจนหลอนหมดแล้วมั้งรออะไรอ่ะ
พี่ไปอ้อมอ้อมอ้อม
จะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่งตรงมาร์กแรกอ่ะ
นี่มันรอเอาคนมายืนเอากูใหญ่เลยคนเดียวเลย
โอ้ยโอ้ยอ่าหาเรื่อง
ออกขวาไปออกขวาไป
เรื่อง
ไม่มีไม่มีเชื่อพี่ เอ้ยไม่มี
มาแล้วพี่มาแล้ว
หาเรื่องคุยหาเรื่องคุย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เอาเรื่องนะใส่อ่ะ
เฮ้ย
เอาดีๆคิดคิดคิดเร็วนะแต่ทำไมเองเองถนัดสับกระบอกเดียวอ่ะ
มาแล้วขวา
อะไรพี่
ถอยมา
ทำไมเองสับกระบอกเดียววะเห็นหลายรอบแล้ว
โอ้โหไม่โดน
โอ้
พี่มาร์คตายแล้วเหรอใช่ครับ พี่มาร์คตายเป็นผู้ชมครับ
ครับ
สวยตัวข้างนอกตัวเดียวพี่ข้างในผมไปแล้ว
มาเลย
ปล่อยมัน โอเค
ผมแพ้แล้ว
เดี๋ยวไปติดตามเขานะครับ
<laughs>
ไม่หรอก
ถ้ามันฟาร์มเลย
เอามีหลังอีกแหละ
บ้านมันฟาร์มเจ็บมาก
ไอ้นี่ตลอดเลยอ่ะไอ้สองนิ้วปีศาจอะไรเนี่ยปิดจอแล้ว
เจ็บมาก
มันรอดักเอาผมคนเดียวเลย
น้องอาจจะรู้ดีก็ได้
จบเลย
โอ้
อีกตัวเดียว
เจ็บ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 สวย
โอ้ยสวยเลยไม่ต้องทำอะไรเลยผมอะ
เรียกว่าเราต้องมีตัวล่อให้
ครับสวัสดีครับไปติดตาม
วันเกิด
สัก
มาใช่เหรอ
เสียโอนเลี้ยงอะไรครับไม่มีเลี้ยงเลยครับเอาเค้กไปกินเลยครับ
คนหนึ่ง
โมริตะใช่เหรอ
เอาเค้กไปกินครับ
มาร์คโมริตะ แปลว่าอะไรอ่ะ จริงไอ้ขี้เกียจรอก็แบบถ้าแบตถ้าแบตน้อยก็ก็ลงไงก็เอาไปพักก่อน เออ
ไม่ขึ้นครับฝั่งซ้ายสุด
ก็ก็ ก็เป็นเวลาเวลาพักพอดีแมตช์ก็จะหมดก็สองทุ่มเอ้ยสองชั่วโมงไง
เท้าขึ้นเลยนะ
ก็ stream สองชั่วโมงสองชั่วโมง
หน้าบ้านไม้แดงมีนะพี่ ซ้ายบ้านเขียวมี
เอ็กยิงดาวเจ็บเจ็บอ่ะ
โอเคบ้านเขียว
ซ้าย
เจ็บเจ็บ
ลงไป
บ้านเขียวมี
อ่ะเอ็กยัดให้เลย
บ้านเขียวขวาล่าง
เดี๋ยวพี่ปาดให้นะ
ซ้ายบน ซ้ายบนนะพี่พี่พี่มาร์คลองซ้ายบน
รอล็อกสายไปนะ คือไว้ไว้ไว้ใจ
มันถอยกลับไปจุดเกิดทำไมอ่ะ
ซ้ายบนพี่ซ้ายบน
อย่างนั้นแหละน้องเจ็บใช่ไหมบอกมา
ตัวถอยกลับไปจุดเกิด
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ่ะ
เจ็บ
ไม่ทันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบชุบก่อนแล้วนึง
ครบหน่อยน้อง
ชุบลุกแล้วปาดเลยพี่
ตามแล้ว
เฮ้ยร้อยห้าสิบพี่หลังสุดร้อยห้าสิบเลย เสื้อเขียวร้อยห้าสิบ
อะไรแล้ว
โอ้มันสแนปมา เด้ เฮ้ย
ไม่ตาย
หอยแล้วไง
เฮ้ยใช่เหรอวะ
รีบซ้ำออกใหญ่เลยว่ะนี่ไง
หาหมอ ฟิกมาว่าจะเอายังไงบ้าง
อ้นมองจอนะเขามองจอนะอ้น
อันนี้ไม่ได้แบบ
ระวังด้วย
ไอ้นะนะแบบมีสังกัดใช่ไหม
ยังยังยัง
แบบ ไม่ไม่คือแบบ อันนี้จะว่าให้ฟัง
ไม่ใช่ผมแบบ
แต่
แล้วรู้ได้ไงว่าวิ่งมาฮะ
เงินอ่ะมัน มันจะได้น้อยเว้ยแต่ว่า งานอ่ะ
รู้ได้ไงวิ่งมา
จะได้เยอะ
ใช่ใช่ผมว่า
ยาก่อน
แต่คือ
ข้างหลัง เขาหักเปอร์เซ็นต์เราไป
เจ็บกิมเจ็บเจ็บเจ็บ
อ่าใช่ ก็ก็ลองดู
ใช่ใช่ลอง
เออไม่ได้ยินใช่เหรอใช่ไหม
คิมอย่าขังพี่อย่างนี้ดิคิม พี่ไปล็อกหลังละ
ร้อยสามแปด มึงยิงกูจังเหรอฮะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ยิงกูจังเลยนะ ฮะ กินไปแล้ว ฮะยิงกูจังเลย ไหนอีก เฮ้ยมีบอ
รถตกล่างป่ะ
ซ้าย
เฮ้ยนี่
ไอ้
ตรง
เพื่อนแล้ว
อยู่อยู่อยู่ข้างบนไง
ประตู เนี่ย โดนไปยี่สิบเก้า
โดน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 
เอ้า
โอ้ โอเคยิงกลับละสองตัวนะข้างหลัง เจ็บเจ็บ
ขวาในกล่องอะ
เอาให้
สวย
สวย
ต่อละ
ต่อ
สวย
เจ็บพี่ร้อยร้อยร้อยสามแปด อืมยิงกูนักเหรอ
เจ็บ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 อีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวโดนลูกซองเอ็กซ์สามสามเม็ดละ
ยิงกูจังเลย
เรียบร้อย
นั่นแหละ
อืม
ต้นแบบว่าเก่ง
เอาจริงนะพี่จริงนะเมมต้องเมม
อร่อยจังเลยอร่อยเลย
ดาวผมเท่าเดิมเมื่อเช้า
ถ้าอย่านะ
โอ้ สวย
นั่นแหละ
เกลียดเหลี่ยมนี้มากเลย
เปิดก่อนแล้วให้เปรียบ
โดนเหลี่ยมนี้ตลอดเลย
หรือเปล่า
เปิดก่อนได้เปรียบพี่ไม่ได้ปูดหรอกเรา
เหลี่ยมคอยเออ
มันไปไหนล่ะ
แม่งอยู่เหลี่ยมเดิมเลย มันดักเอาพี่เนี่ยเหลี่ยมที่อ้นโดนกับพี่ประจำ
เออ
ตัว
ลองให้โค้งอยู่โค้ง
ได้ ได้ โอ้ ตรงไหนดาวอะ
เอานี่พี่
อ่า
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วตรงนั้นก็เจ็บ
จะดาวจะดาวสวยเดี๋ยวตัวเดียว
เอา
ตรงนี้เลยอ้น ห่าวดีแท้
<laughs> มันก็ยังในสวนอยู่นะว่าสามารถเข้ามาเอายิงดีดาว
ห่าวดีแท้ เอาเอาเอาโตกระได นี่แน่
ยิงหมดแล้วเนี่ย
เจ็บอยู่นะเม็ดสองเม็ดก็น่าร่วงละเม็ดเดียวน่าร่วง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ข้างบนน่ะมันยืนเลย
อุ้ย
เอ้ยยัดมา อุ้ยเข้าหัวเลยนะ
อะไรแล้ว
เจ็บจังวะ
ตามออกให้ไวเลย เรื่องพันยาก่อนอ้นข้างบนมีนะ ลงมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เอาดิ
นี่นี่
ผมเวอร์มาก
ชิมไหวนะไอ้ตัวตัวนี้มันไม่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 ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
เวอร์วังมาก พันยาพันยา ตามใช้แล้วคือ
เป็นช่องโหว่
โอ้
ใครทำกูทำก่อนเลย
ไม่ยิงได้เฉยเลย
คิมเล่นไม่ออกเฉยหรอกถ้าคิมเล่นออกกระจอกหมด
โอเคครับสู้ๆนะ
มันมันตายตาย
ไอ้วอลเจาะไอ้วอล
จะหวดทำไมเนี่ย
เจาะไอ้วอลออกโดนระเบิด
ตีทีมยังเข้มจังวะไปสกา
นะพี่จะ
คือดวงอะไร ไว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 
เข้ารหัสดาด้าดีกว่ามั้งเนี่ยรหัสดาด้าจังหวะไหน
เอาสามสองสองสองได้ไปแล้วพี่
ได้แล้ว
โอ้น้อง ต้องมาแล้ว เอ๊บ เอ๊บอุ้ยสวยน้อง
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดียวตัวเดียว อุ้ยสวย
สวย
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
เดี๋ยวบ้านดูในบ้านปะ ทีมมาขึ้น
หน้าคิมหน้าคิมหน้าคิม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเล่น
โอ้จะเตะ
หน้าหน้าผม ทนายทนายทนาย ร้อย
เอา
เพื่อโคตรเล็บ
โอ้ยิงใครไม่ตายเลยเดี๋ยวนี้
เกือบเกือบเกือบ
สวย
<laughs> ไม่พาพี่โทรแบบลบใจเย็นเลิกลบได้แล้วตอนนี้
ตายตายตาย เหมือนมันไม่เคยแค้นใครอะเนาะ
อ๋อ ปวดคิม
เอาดิเอาดินิ้วสวย
ใจสั่น
หวานเจ็บหัวพี่โน่ยิงหัวเจ็บจัดพี่
แป๊บนึงพี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไอ้ดอกจะทับคอตายเนี่ย
ไอ้ไม่โยน
เจ็บหมดอ่ะยิงหัวสองตัวเมื่อกี้นะ
ไอ้ที่เมื่อกี้มันแค้นไม่จบว่ะพี่โน่
ใส่
พี่โน่ปาดได้พี่อีกตัวนึงอ่ะผมยิงหัวไปแล้ว
ดูเลือดดิ
พี่โน่ไหวเปล่าวะ
ก็ดูเลือดสิเอ้ยพี่โดนว่ะ เอานี่ ก็เท้าขึ้นอยู่นะเออ
ดาวดาวดาว
บ้าน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอ้ยขอหัวหนึ่งดิขอหัวคนหนึ่งดิ
เดี๋ยวนี้ยิงหน้ากูไว้หน่อย หลังเข้าอีกโอ้หลังเข้าหลังเข้า คิมหน้าเองปะ
โอ้เสียโท
อยากพันยาวอ่ะ
โอ้ยโอนเจ็บแล้วเต็มหัวเลย
เต็มหัวเลย
เดี๋ยวลบให้เหลือแค่แมปเดียว
เออ
มีเปิดจุดหรือพี่อยู่ตรงนั้นวะ
โดนไหมล่ะ โดนไหม
เดี๋ยวขึ้นมาแล้วดีกว่า
บ้านไม้หายแล้ววะ
อยู่นู่นหมดเลยอยู่นู่นหมดเลย
ดาวหนึ่ง
ไอ้นิวไม่ได้เปิดแยกเสียงเหรอเสียงมันกุกกักกุกกักเลย นิวเปิดแยกเสียงเลยดิ
โอ้ยเอ็งไม่ปล่อยพี่วะ
ห้าคิว damage เจ็ดร้อย
นิ้วคอ
อุ้ย
โดนร้อยหกสิบสองตัว ดาวหนึ่ง
เออ ตีที่ต่อยกู
ดาวสอง
ไว้พี่โน่
หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้องหน้าตัวเดียว
ไอ้โอนยิงก็ตายแล้วนะ
โอ้สิบ โท
ยิงยิง
จบแล้วพี่พี่ไม้จบแล้ว
ใกล้แล้วสามตัวสุดท้าย
โอเคโอเค
เจอตาบอกกัน
พี่ครับสเกลอะไร
งานอะไรต่อ
ที่ดังแล้วไอวอลห้าลูกเอากระเป๋ามาครับ
มา
ไอ้เพื่อนรัก
มาดินิวน้องรักมา
แมวแมวแบกได้ไหมเกมนี้
นะ
ครับมีกล้าคิว
มึงบ้าหรือเปล่า
ซ้ายมาแล้วหน้าอ้นอ่ะ ไปดินิ้ว นิ้วเอาดินิ้ว
เฮ้ยไม่เชื่อกูนั่งเหยียบ
ตัวม้าก็เจ็บมาก
โคตรเวอร์ไอ้เหี้ยแล้วไม่ใครเปิดวะ
เดี๋ยว
เปิดก่อนนะ
<laughs> ดักเดินสไนจักรวาลนะไม่เจอได้เนี่ย
เจ็บ
สวยพี่
ไม่เฟรนในบอกว่ามันเจ็บ
ดาว
ไอ้ในเกมอ่ะแม่งมีหมด
ว่าแล้ว
เนี่ยคุยแต่กับสาวอ่ะ
ไอ้เกมเกาะใครบอกกูดาวรัวๆวะเนี่ย
กิมต้องวิ่งมา ว่าแล้วกิม
ไม่ตอนนี้วายูวายู
โอ้ ระเบิดระเบิดมันไม่ออกจากมือพี่
ดาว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 อด
แต่มันเจอหน้าแข้งอ่ะเอาอะไรไปชนะอะ
ระเบิดมันไม่ออกจากมือพี่
โอนหลังโอน
เออ
โอ้ท็อปร้อยยังไม่กล้า
จริง
ทำออกก็ได้
ใส่ป้ายเกณฑ์อ่ะคิดเอาไม่กลัวเกินอ่ะฟอร์มแม่ง drop อ่ะ
ระเบิดมันไม่ออกจากมือพี่อะพี่ระเบิดไม่ออก
ท็อปร้อย นี้ ท็อปร้อยเล่นอย่างนี้
กูให้เม็ดเดียวตัวเนี้ย
ไม่มีอันนั้นเลยไงน้องรักอะอาแนวเบ
มันอะเม็ดเดียวอะ
นั่นไง
นี่ไง
โอเคค่ะ
กูไล่ชุบหมดอะคอยดูเถอะ
นี่ไง
โอ
มาเลยมาเลย
้
เออเออออกไม่ได้ว่ะ
แต่ไอ้บอลไม่ปิดละเอาเอาเอา
โอ้ไปตามกูใหญ่มันโดนดิสเซอร์กูไปเม็ดนึงแล้ววะ
โอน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 
ปล่อยแพ้เลยปะปล่อยแพ้เลย
โอน
<laughs> ยอม ยอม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  วันนี้ไม่ค่อยนอนได้ครับพี่เกมเฉย
กิมตาย โอ้
คิดจะตายหมองอะ
มึงปล่อยให้กิมตายกันวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ร้อยห้าเก้าร้อยห้าเก้า
ไป
ร้อยห้าเก้าร้อยห้าเก้า
แก้แก้แก้แต้มสักสองวันไป
โอ้อะไรวะ
อะไรพี่โอน
มันนิ่มจังวะ
เอ๊ะ เฮ้ยทำไมชุกกันเร็วจังอะ
ดาว
อะไรไงเกมนี้
เจ็บมาก ตัวขวา
สวย
อย่าเหี้ย
เจ็บนะ
ทำไมต้องทำไมต้องเล่นโปรวะเกม
สวย
ไอ้แต่ไม่เป็นแพ้
หมาป่าตัวจริงเหี้ย ของแค่
มันเขียว
ของแค่ระยะตา
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ อันนี้เตะเตะคนออกแคนผิดนะเนี่ยเอา
หนึ่งเดียวก็เอาวะ
ตัวละ มีไอ้แหนมเนี่ยใครเนี่ยสองสามตัวเลยเนี่ย มันมาเป็น ไอ้ยส่งไอ้เกมเข้าสูตรดิไปตรวจ
ได้กันวะ
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย
สอบเลยนะ
เข้าสู่เข้าสู่สู่ฟีฟายไป
เดี๋ยวเพื่อน
ถ้าใครมาไม่รู้
โอ้เล่นเล่นทำไมวะ จะเล่นเหรอน้อง
เ
จะโปรทำไมวะมึงไม่มีฝีมือได้ไงกากา
พื่อนเพื่อน เพื่อนสามเก้าเพื่อนโอ
อุ้ยเฮ้ยใคร
ร้านใครอ่ะ
เคเพื่อนโอเค
รัดวะ
อัด
ใครรัด
ร้านใครอ่ะ
อัดขาน้อง
ไม่มีไม่มีใครร้านไม่มีใครร้านเขาช่วยกันยิงครับ
ไอ้อ้น โอ้
ไม่มี
เอารีบจบ
กู damage
ไม่มี
นะพี่น่าจะแพ้แล้ว
ร้อยเจ็ดสิบสี่
โอเคพี่นะ
น้ำเงินเจ็บนะ
โทรศัพท์ไอ้กลับไปย้อนดูได้มั้ยย้อน
เจ็บจัดอะพี่พี่พี่โน่ปาดขวาพี่โน่ปาดขวาเจ็บ
มัน มันคือทีมก่อนเลยนะ
เจ็บจัดเลยพี่เม็ดเดียวเลยพี่พี่โน่ปาดไปเลยไอ้นิวนี่หว่าโอ้
พี่อยู่ไหนอะ เนี่ยพี่ปูเนี่ยหน้าหน้าบัตรฟาร์มมันอะ
เนี่ยโยนอีกโยนอีกโยนอีก
นิวนิวหลังหน่อย
สวยสวยสวย สวย อะไรเนี่ยกูทำอะไรปะเนี่ยอู้
โอ้
ต้องโดนกูไหม
โอ้โทรศัพท์
มึงโผล่มาดิมึงออกมากันสามตัวไหนมึงออกไป
คิมเอาคะแนนไปมึงอะ
มึงลองของดู ลองของดูยีเกม แม่งโดนเล่นอยู่ไปปักเข้าหัวเกือบตาย
คิมมึงได้คะแนนไปยังไง
โอ้ไซส์โอ้ไซส์สองเลย
ผีหลอกเลย เอ้ยเออเหี้ยตัวล่อ
สวย
ตายดาวหนึ่ง
ตัวล่อไอ้ควาย
ซ้ำมัน
คิมหลังเข้า
เออเรามีเรามีโอกาสแค่นั้นแหละ
อ๋อไอ้บอลไม่ติด
หมดละ
ไอ้ไอ้นิวนี่หว่า
หมดละ
โอ้มึงก็เอามันที่ล่ะ
ผมก็ยิงมันอยู่ไงไม่เห็นเหรอ
ก็ปล่อยมันตามอยู่นั่นเหรอ
ห้าสิบ
เอาดิเอาดิเอาดิสวย
เย้
สวยจริงเนาะ เก็บเอ็มบีไฟไหมกูด้วยอ้น
ตัวเดียวกลาง
เฮ้ยพี่
คนหลังเข้า
มันยิงทะลุไอ้บอกให้
เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ
มาแล้วเนี่ย
เก็บตัวว่า
ไม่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 มันจุบกันอยู่
นี่เจอดูตัว เราต้องเจอกันพี่
เดี๋ยวพี่เจอ จะเจอกันแล้ว
สวยพี่โน้ตไปเก็บเอ็มบีไฟสามพี่ศพผม
ไอเราก็ไม่ให้
<laughs> ไอมีไฟสามใหญ่เลยนะ
ตบไหนวะ
ปล่อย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 ไม่เล่นละเสียเวลาไม่เป็นไร
ไม่ได้ตั้งใจดักแต่เจอเฉยครับผมรู้แล้วครับ
คนไหนอะตีไหนดักวะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่ไง
เอ้าดัก
ดีเคเนี่ย
นี่ไง
ไงเนี่ย
เอาดักนะเนี่ยเอามามายอมรับแล้วเนี่ยว่า
ส่องหมด
ไกลหมด
ดักเนี่ย
เอาเลยไปไปเอาดาวกูไปเลยไปกูให้
เฮ้ยขอบคุณครับ
มันดักกูแน่นอนเลย
ดาวแค่นี้ไม่สนหรอก
เขาไม่ดักไก่อย่างเองหรอกน้อง
โอ้โห
ให้เกมไปกดให้เกมไปกดไอ้โซนคนเดียวดิไอ้เหี้ยกูว่ามันติด
เฮ้ยสวย
ติดตามแล้วติดตามแล้ว
ไม่มีอ่ะอด
ปิดไอ้บอลหนีเลย
มึงรอมึงรอดูตีห้าเลยมึงรอดูตีห้าเลย
เฮ้ยอดอดมาอดอด มาอดเราเดี๋ยวไปเลย
เอา ฮะ อุ้ยโดนดัก
สะดุ้งสะดุ้งไฟแยง
<laughs> อะไรมึงไอ้นิว
โดนดัก
จบแล้วพี่จบแล้วพี่มาร์ค
มันก็ตีห้าปุ๊บเนี่ยแรงแรงรีเฮีย
คุณโดนดัก
แล้วบูย่าเราตั้งเยอะ
มาพี่พร้อมยังพี่
ยอดเพื่อน
ขอบคุณขอขอนะ
มาผมจบแล้ว
ฮะ
ประเด็น
โอเคพี่พี่ใกล้
แล้วประเด็น
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปดูเงินเส้นเลย
อาสาม
เรียบ เรียบร้อยแล้ว
อัญญาเนี่ยอัญญาเนี่ย
สวย
อัญญาโคทัญญาเนี่ย
โอ้โหคมเกิน
นั่นแหละตรงมาร์กอะตัวหนึ่ง
โอเคข้างบนข้างบนข้างบน
เพลงอะไรวะ
มาร์กบน
เพลงบุตราตาแฝง
ใครมันเล่นสับสโคปใหญ่เลยวะโกกูรัสเนี่ย
โอ้ โอ้หัวแตกหัวแตกเลยว่ะเอาเลยผมอ่ะ
สับปัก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 
เอาแม่งจริง
เดี๋ยวรอเข้าในนะผมปาดใน
ไม่มีไอ้วงไอ้วอลด้วย
กูจะติดตามแล้วติดตามแล้วเนี่ยกดบ่อยขนาดนั้น
เฮ้ยขวาหมดเลยเหรอ
อ่า
ใช่
เล่นกูแล้วเล่นกูไวเลยนะไอ้นี่
ดีๆเกมดีๆโอ้ เพื่ออะไรอ่ะ
โอ้
พี่โน่ต้องมันเจ็บแล้ว
มันเชื่อใจไม่ได้แล้วว่า
อ่า
กูล่วงแล้วกูโดนไอ้ตัวผู้หญิงโคบหลัง
คุณว่า
กูเลิกคุยด้วยเลยอย่างเงี้ย
กูล่วงแล้ว
เศร้า เนี่ยเนี่ย
ฮะ แมนอยู่บ่นะแต่ได้เข้าหัว
หน้ามืดเมื่อกี้เนี่ย โอ้กำลังปาดไอ้ตัวเสื้อน้ำเงินเนี่ยอยู่ดีเจอ
ไม่ยะ
เฮ้ย
ตัวผู้หญิงแม่งกระโดดมาปาดเฉยเลย
เฮ้ย แมนอยู่บ่ กูนะ
ข้างนอกคนอยู่ตรงลงรถอ่ะ
โอ้แม่งจุบกันละ
กูนะไง
เอ้าเหลือกูคนเดียวเหรอเนี่ย
เออ
ใช่
เอ้า
เฮ้ย แมนอยู่บ่
เบสิก
ไหวอ้นสองหนึ่ง
กูนะ
เบสิกเบสิก
เบสิกพื้นฐาน
แมนอยู่บ่
เบสิกเบสิก
อ๋ออ๋อ
ขอสไลด์สองกระบอกดูคุณสถาน
ว่าสไนด์
ไอ้ตายเถอะพระเจ้าสิทธัตถะ
นี่ไงมันไม่ให้หรอกทนายอ่ะ
แมนอยู่บ่
มันเล่นเอพีไฟนะ
นี่ไงเมื่อมา
นี่ไง
สามหนึ่ง
ตัวผู้หญิงเล่นไม่เป็นตัวผู้หญิงเล่นไม่เป็นเอาช่วยเพื่อนดิ
สามหนึ่งบายพาส จะไหวหรือเปล่าไปเบิ้ง
บอกแล้วมันเล่นไม่เป็น
นี่ไง นั่ง
เจ็บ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 
ผมว่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ตกลงมันจะเล่นทนายเนี่ยจะเล่นอะไรนี่นะฮะเดี๋ยวนะเออ
นี่ไง
กูสับสโคปเลย
เพื่อนรัก เพื่อนรัก
ติ๊กต็อกกาก มึงออกแล้วเข้าใหม่เวลาคุณไม่ไม่
เพื่อนรัก กามันเพื่อน
เลย
เฮ้ย คำเตือนไลฟ์ของคุณกำลังจะถูกจบไลฟ์ภายในหนึ่งนาที
ร้อยสามแปดร้อยสามแปด ตัวซ้ายออกร้อยสามแปด
ท้าเอากี่ตัว
ขอสองนาทีได้ไหมทุกพี่
น่ะตรงตรง
เจอได้ตัวนึง
ทำใจอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บเพื่อนรักเจ็บ
โอ้โน่นหลังเข้าอ้น
เจ็บ
เกม
สวยอ้น
เพื่อนรัก
แผ่นนี้โผล่นี่คุณ
เอาเรื่องเชนพี่
ชุบชุบสิอ้น
เอาเรื่องดิพี่
อ้น
เออ
หมดหมดเพื่อนรักหมดหมดเพื่อนรักหมด
แม่จะชุบอย่างเดียวเลยมาจบแล้วพี่
โอ้ น้องแม่ง
มามา
ไปเลยคำออก
เล่นแบบ ไม่เหมือนที่สอนเลยวะ
<laughs> ใหม่เหมือนกันเหรอ
เกมส่งสาวส่งสาวมาให้พี่ดิเดี๋ยวส่งกอลัมน์
พี่เชียงใหม่
<laughs>
สิบสิบตัวสิบตัวให้ตัวหนึ่ง
ช้าอีกนะ
ไม่ขออีกหนึ่งก็ขอไปใส่
หลังเข้าไปเร็วเนี่ยนะนะข้างล่าง
ตรง airdrop ตรง airdrop
นี่อ่ะ
ให้มาดูมาดู
แม่งมาเม้นกู แมวเกย์
ช่องมาสัก
เกย์เหี้ย
ตายพี่ตายตาย
เกมตัวพ่อ
พี่ยิงไปแล้วเมื่อกี้แต่ไม่เจอ
เกมมีไอจีไหมเกม
นี่ไง
เกมมีไอจีไหม
มัน
จะมาปรุงจะมาปาด
ไม่ไปคุยกันในไอจี
มันจะ วี เอส เค เจาะไอ้วอลกูอะเนี่ย
เหี้ย
คนรอแดบพี่มีก่อนนะเนาะเดี๋ยวพี่ไปช่วย
โอนในไอจีผู้ติดตามเท่าไหร่
ตายหนึ่งคน
แต่กูเกมต้องพันกว่าแล้ว
อืมนี่
อ่ะ
เล่นด้วยพี่เดี๋ยว
สาม
ก็บางอีกอะไรก็บางอีกอะไรก็น่าจะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะ เดี๋ยวพี่ลงสตรีมก่อนนะครับอีกอย่างแบตพี่เหลือ
โอ้โห ดูมันบอกผม
แปดแล้วนะครับอืม เดี๋ยวพี่ลงแล้วนะไปดูน้อง
ตามมาช้าเลยช้าเลย
น้องกูเกมก็ได้ครับเนี่ยก็ ช่อง เอ็น ดี พี พี ก็ได้ครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
พี่ก็เล่นต่อนะแต่ว่าพี่จะอัดคลิปนะครับมีเนียนไวไฟนะไปดูน้องกูเกมได้นะครับผม
พี่ปาด
ครับผม น้องพีมด้วยนะครับไปดู เอ็น ดี พี พี ได้นะทุกคน
อะไรพี่
ไปละ
ดาวหนึ่ง
เจอกันไปละเองดูพี่ต่อได้จะไปดูช่องอื่น
เจ็บขาเจ็บ
ตายดาวพี่ตายดาว
เดี๋ยวไม่กินไม่กิน
ดาวพี่
นะแล้วตัวเดียวอยู่ข้างเคนน่ะข้างเคนนะ
อีกตัวนึงตัวนึง ตรงไหนอ่ะอ๋อตายแล้ว
ตายละ
แล้วพี่จบแล้ว ไอเทนบอก เอ็นดีพีพี ไม่เอาอะไรเลยขอเปลี่ยนแคนไปแคนพี่มาร์คดีกว่าจะเลย
ไปเลยไป
ไป
จะบอกให้ เอ็น ดี พี พี ไม่ดีมีดีแค่ลิง
<laughs>